เมื่อกว่า 1,400 ปีที่แล้ว จากทิศเหนือของเมืองกุสินารา ข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่ง ก็คือสถานที่ประชุมเพลิง ปัจจุบัน วงเล็บ คำว่าปัจจุบันของพระถังซัมจั๋ง คือเมื่อตอนที่พระถังได้เดินทางไปเยือนอินเดีย และได้เขียนบทบันทึกเหล่านี้ไว้ในสมัยนั้น โดยใช้คำว่าปัจจุบัน ปัจจุบันมีเจดีย์หนึ่งองค์เหนือดินบริเวณนี้ ยังคงเป็นสีเหลืองดำ เคยมีคนตั้งจิตภาวนาอธิษฐาน แล้วคุ้ยดินในบริเวณนั้น ถัดจากเจดีย์อันเป็นสถานที่ประชุมเพลิงออกไป